กราบนมัสการ สบายดีเจริญพร มื้อนี้อาตมาภาพ มาวัดเชโปนเก่า
สาธุพุทธ
นี่ก็คือวัดเชโปนเก่าเนาะเมืองเซโปน
บูชาธรรมบูชาสังฆบูชา
วัดเซโปนเก่าเมืองเซโปน
ธาตุบูชามาลาบุพังรัตนะตยังอาหัง
มาบุญผาป่า วัดบ้านท่าโคงแล้วแล้วก็มาชมมาเบิ่งวัดเก่าวัดแก่เมืองเซโปน
วันทานิสัพพทาสาธุนอบูชาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณแก้วสามประการคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณยาคูขี่หอมพร้อมด้วยพระเจ้ากงหลวงพร้อมด้วยบรรพบุรุษพร้อมด้วยเสื้อเจ้าฟ้ามหากษัตริย์วันนี้พวกข้าน้อยไม้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อออกตนญาติโยม
ประตูโขง มานำกันมีรถบัส
ได้มาขอกราบขอไหวได้มาขอบุญขอคุณขอน้อมกายถวายชีวิตขอความเป็นสิริมงคล
สามสี่คันเนาะ เข้ามานี่สี่คันแล้วก็ ไปชายแดนอีก
ยังสตาชีวิตวิถีชีวิตพร้อมธาตุสี่ขันธ์ห้าอายุสังขารทรัพย์สมบัติเงินคำแก้วแหวนหน้าที่การงานธุรกิจค้าขายขอคุณพระรัตนตรัยคุณ
ไปชายแดนอีก สามคันเนาะ รวมทั้งหมดเจ็ดคันมาบุญป่าป่า นี่คือศาลา ศาลาโรงธรรมศาลาโรงธรรม ในวัด
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้อยู่ผู้นำคำแผ่นดินผู้รักษานำคนกินรักษาดินคนอยู่เจ้าแม่คงคาเจ้าแม่โพสพสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในวัดบุพาเกสรวัดศรีบุญเฮืองบ้านศรีปูนแห่งนี้พวกข้าน้อยขอให้เป็นบุญเป็นกุศลขอให้ปราศจากทุกข์
ศาลาโรงธรรมในวัด รอบรอบวัด เบิ่งรอบรอบวัด เบิ่งรอบรอบวัด รอบรอบวัด นี่ก็ถือคือพัทธสีมาเนาะ พัทธสีมาภายในวัด วัดนี่ก็ตั้งอยู่ใน แคมเซโปน แคมเซโปนเลยเนาะนี่แม่น สายน้ำสายน้ำเซ สายน้ำเซโปน น้ำเซไหลไหลตลอดปีเลย เฒ่าแก่ พ่อแม่ออกญาติโยมที่มาร่วม ที่มาร่วมทำบุญ เด้
เป็นกุศลกันเนาะ
แม่ออกมาหลายหลาย อ่า
ให้พ่อแม่ทุกท่านทุกคนเด้
ขึ้นไปกราบพระเจ้าใหญ่องค์แสน
อ มีพระพุทธรูปหินอ่อนเด้อของครอบครัว
ภายในวัด
พ่อ ใหญ่หรือว่ายังพระใหญ่ของพวกเราที่เพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาเพิ่นก็ได้สร้างซิม
แม่ออกหลายหลาย
สร้างพระพุทธรูปหินอ่อน หลายๆที่เพิ่นได้
ถือว่าวัดก็
สร้างมาไว้ให้แก่ลูกแก่หลานในบ้านในเมืองแต่ว่ามาช่วงปีก่อนๆก็น้ำท่วม
สะอาดสะอาดดี ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าน้ำได้ท่วมวัดนี่เนาะ น้ำท่วมน้ำไหลสิ่งของที่มีค่าไปหลาย